สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการฉาบปูนยังไงไม่ให้ผนังปูนแตกร้าวนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างผนังอิฐบล็อกที่มี การฉาบปูนแล้วเกิดรอยแตกลายงาขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ สาเหตุหลักๆนะคะก็จะเกิดมาจากก่อนที่ช่างจะทำการฉาบปูนนะคะ มีการรดน้ำผนังปูนที่น้อยจนเกินไปนะคะ หรืออีกสาเหตุหนึ่งก็จะเกิดมาจาก ก่อนที่ช่างจะทำการปาดปูนหรือปั่นปูนนะคะปูนมีการเซตตัวที่น้อย มีการปั่นลงฟองที่เร็วจนเกินไปนะคะก็จะทำให้ปูน ร้าวตามหลังแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูลักษณะปูนก่อนที่เราจะทำการปาดปูนนะคะ เนื้อปูนต้องมีการเซตตัวและมีรอยแตกแหงแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ เนื้อปูนที่มีการเซตตัวนะคะ เห็นเป็นรอยแบบนี้ก็ ทำการปาดปูนได้แต่ถ้าแห้งจนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ก็ให้ปูนที่ยังปาดไม่ได้นะคะ จะกดดูมันจะนิ่มๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการปาดปูนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการแต่งหน้าปูนให้เต็มค่ะ ส่วนปูนที่ช่างใช้ในการฉาบปูนนะคะ ก็จะเป็นปูนอินทรีย์ปูนเขียวค่ะ ค่ะงานปูนก็จะเป็นงานที่ละเอียดและใช้เวลานะคะ บางทีเราก็จะเห็นช่างยังคงทำงานในช่วงพักเที่ยงนะคะ หรือบางวันก็อาจจะเลิกเร็ว บางวันก็อาจจะเลิกช้า อาจจะเลทไปวันหนึ่งประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงค่ะสำหรับงานปูนนะคะ สำหรับค่าแรงการฉาบปูนนะคะ ช่างก็จะคิดเริ่มต้นอยู่ที่ตารางเมตรละ 80 ถึง 100 บาทนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับหน้างานนะคะว่าเราจะฉาบปูนอยู่ชั้น 1 หรือชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ความ ยากง่ายของหน้างานด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการปั่นปูนนะคะ หลังจากที่เราทำการขึ้นปูนจนเต็มแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการปั่นหน้าปูนในรอบที่2นะคะ ก่อนที่จะทำการลงฟองค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณส่วนของเสาสำเร็จรูปนะคะ มี FC ฝากคำถามมาว่าเรามีการฉาบทับเสาหรือไม่ คำตอบคือไม่ฉาบนะคะ เนื่องจากปูนจะมีการหลุดล่อนในภายหลังค่ะ แต่สำหรับใครที่จะฉาบก็ฉาบได้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ช่างก็จะใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดรูปปูนให้เนียนแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ